ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา unbox Marvel Champion The Card Game ในนี้เป็น Hero Pack ของ Gamora นะครับ นี่ครับ ครับด้านหลังก็ในชุดนี้ก็จะมีทั้งหมด 60 ใบนะครับ มีใบใหม่ทั้งหมด 27 ใบที่เอาไปเล่นกับ deck อื่นๆได้ ส่วน Nemesis ของชุดนี้ก็จะเป็น Nebula เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลย ก็เป็นปกมันนะครับ อันนี้ก็เป็นโปสเตอร์ ด้านหลังก็เป็นแนะนำ deck คร่าวๆครับ ต่อไปมาดูที่ตัวการ์ดที่เขาให้มากันนะครับ ครับนี่ก็เป็น gamora นะฮะร่างของ hero จะเป็น Guardian Tough 2 Attack 2 แล้วก็ Def 2นี่ก็เป็นร่าง Alter Ego เป็น Outlaw นะครับ ต่อไปมาดู deck ประจำตัวของ gamora กันนะครับ ally ที่ให้มาก็เป็นเนบูล่าการ์ดอีเวนต์ Acrobat Move Acrobatic Move 2 ใบ Cross Counter 2 ใบ Set the Pace 2 ใบ Decisive Blow 2 ใบ การ์ดอีเวนต์ Forward Momentum 2 ใบ Conditioning Room ใบหนึ่ง แล้วก็ Keen Instinct 2 ใบ กับ Gamora Sword 1 ใบครับ แล้วก็เป็น gamora กับชุดการ์ดประจำตัว ต่อไปเป็น deck ขอเป็น Aggression นะที่ให้มาตัวอะไรก็จะเป็น Angela ต่อไปก็เป็นการ์ดอีเวนต์ครับเป็น Clobber 3 ใบ Plan of Attack 3 ใบ Uppercut 2 ใบ First Hit 3 ใบ Impede 3 ใบ Combat Training 2 ใบ God Slayer 1 ใบครับ ต่อไป Basic เป็น Deck Hit and Run 3 ใบ แล้วก็ Resource Card Obligation ก็เป็น Unfulfilled Destiny มาตัว Nemesis ของมันนะ ไซส์ครีม ซิปลิง ดีวอลลี่ Nemesis ก็เป็น Nebula Attachment in a Bind เวเล2ใบ แล้วก็เป็นตัว Deck List ต่อไปเป็นการ์ดที่เหลือของ Justice ก็จะเป็น Pivotal Moment Com Implant 3ใบ Position to Grid 3ใบ แล้วก็ Basic ก็จะเป็น Enhance Reflect 3ใบครับ ก็หมดแล้วสำหรับ Hero Pack ของ Gamora นะครับ ครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ